Welcome to PC Building Simulator. To begin, go to your PC. โอเค เนี่ย accent เป๊ะไหม นะครับขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่เกม PC Building Simulator คือเราเคยเล่นเกมนี้ไปเมื่อนานมาก ซึ่งรอบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะ เล่นเป็นซีรีส์ไหมหรือว่าเล่นแค่ part เดียว For this job you need to run a virus scanner. ก็มันสืบเนื่องจากว่าเมื่อคลิปก่อน หน้านี้เราเล่นไอเกม อะไรนะคริปโตอ่ะคริปโตสักอย่างอ่ะ แล้วเราก็เลยว่าไอ้ มันมีประกอบคอมแล้วก็นึกถึง มันมีประกอบคอมด้วยเราก็เลยนึกถึงเกมนี้ขึ้นมาก็เลย เอากลับมาเล่นสักหน่อยแล้วกัน แต่ว่าคือปัจจุบันนี้มันมีภาค2แล้วใช่ไหม แต่ก็นั่นแหละครับทุกคน ไม่มีตังค์ซื้อนะครับแต่มีภาคแรกอยู่แล้วไงก็เลยเอาภาคแรกมาเล่นหอมปากหอมคอก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะเปลี่ยนคีย์บอร์ดเปลี่ยนเมาส์ได้หรอ เจ๋งว่ะ มันมีนานยังหรือมันมีนานยัง โอเคเสร็จแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย collect your reward but email ชับเรียบร้อย โอเคอ่านหมดแล้วโอเค จบงานแล้ว end day หุย อีเมลดิ้งเข้ามารัวๆเลย นี่อะไร ใส่ฮาร์ดดิสก์500 จิกได้สิงานง่ายๆ remove virus ง่ายๆ clean dust ด้วย replace graphic card GeForce GTX 970 Gamer หรือดีกว่า 970 ใช่ไหม ได้เลย เอาละทีนี้ของที่เราต้องซื้อ ก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์500 จิก เขียนไปเลยแล้วกัน500นี่ไง จากนั้นก็เป็น graphic card 970 หรือดีกว่า เขาให้งบเท่าไหร่อ่ะหรือว่าไม่จำกัดอ๋อ ให้งบมาแค่นี้ budget แค่265เพราะงั้น เราก็เอาตามที่เขา request แหละ เป็น970ไงล่ะ เอาตัวนี้แหละ โอเค ปึ๊บ 3-5 วันทำการ Get to work เอาละของมาส่งแล้ว เริ่มจากสแกนก่อนแล้วกันง่าย งานง่ายๆ ปึ๊บ ทีนี้ เราก็จะใช้นี่ compressed air คือมันคือตัวเป่านั่นแหละ มันเหลือตรงไหนยังไม่สะอาดอีกอะเนี่ยสะอาดแล้ว โอเค แล้วก็มา เชื่อมต่อ connected แล้วก็ USB drive ทีนี้เราก็จะประกอบฝาเข้าไปเลยระหว่างเปิดคอม เอาละ scan virus install yes เร็วๆฉันไม่มีเวลาทั้งวันหรอกนะ สแกนเลยกูรีบ รีบมาก สแกน เรียบร้อย เธอซิอันนี้ทำอะไรอันนี้คือ replace graphic card ชึบ เอาละ ฮึบ เปิดติดก็เป็นพอนี้ เรียบร้อยขันน็อตตัวสุดท้ายแล้วจบงาน เอาละงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้ เอ้ยไม่ใช่ ไหนดูสิ ถาดฮาร์ดดิสก์มันอยู่ด้านหลัง นี่กูรู้ replace ป่ะหรือว่าใส่ไปเลย โอเค ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น ต้องต่อให้ครบด้วยนะเดี๋ยวนี้ ต่อแค่ สายไฟเลี้ยงกับไอ้นี่ไม่ได้นะกับการ์ดจอไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ต้องต่อทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดด้วยนะ หรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมะ แต่จำได้ว่าเมื่อก่อนอะตอนเล่นเมื่อก่อนมันไม่มีนะมันไม่มีอะไรจุกจิกอย่างนี้นะ ก็คือแบบ เสร็จงานก็ใช้ได้เลยอะ ก็คือถ้าเปิดเครื่องปุ๊บก็คือติดเลย ไม่ต้องต่อ USB ก็ได้ โอเค เฮ้ย จบงานแล้ว โอ้ยมีเงินอยู่เกือบ700 ดอล เยอะนะ วันนี้ไม่มีงานทำ นี่อะไรอะ แรม16 ได้ดิงานง่าย ง่ายกว่าเมื่อกี้อีก remove virus นี่ก็ง่าย replace air cooler ได้เลย clean dust tomorrow ได้ เปลี่ยน air cooler ไหนดูซิใช้ตัวไหนอยู่ ใช้ thermal 100โอเค ต้องซื้อแรมกับ พัดลม CPU ใหม่ thermal 100สินะ นี่ไง thermal เอ้ย ยังไม่เข้าตะกร้า ทีนี้ก็ซื้อ memory 16 จิก สั่งมาเลยจึ๊บ โอเค หมด เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ เอาละ เอา clean เอา clean ก่อนเพราะมันต้องส่งวันนี้เลย แค่ทำความสะอาดมาทำเองไม่ได้หรือไงนะ เปิดคอมก่อนแล้วกัน แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วย เอาละ เสร็จสิ้น งานง่ายๆไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ดีนะเกมมันไม่มีระบบวันที่แบบว่า วันเวลามันไหลไปเอง อันนี้มันต้องรอให้เรากดแบบ end day ก่อนมันถึงจะหมดวัน เพราะบางงานมันต้องใช้เวลานะเว้ย เอาล่ะแปะซิลิโคน ชับพับ คลีนดัสด้วยเหรอ ยุ่งยากกว่า พับ ชึบ โอเค เฮ้ย นี่สแกนไวรัสเฉยๆงานง่ายสุดแล้ว มันก็ควรจะเป็นงานง่ายแหละไอ้ปัดฝุ่นนะมันควรเป็นงานง่ายสุดแต่ว่า มันติดตรงที่ว่ากูต้องมาเปิดคอมให้มึงด้วย กู แค่เอามาปัดฝุ่นทำไมกูต้องเช็คคอมให้มึงวะ หรือแบบคอมไม่ได้ใช้นานนี้เหรอก็เลยแบบเอ้ยเอามา ฝากร้านทำความสะอาดแล้วก็เช็คเครื่องหน่อยว่าพังหรือเปล่า แต่ไม่บอกนะว่าให้เปลี่ยน ทุกคนเห็นเวลาที่ขึ้นตรง มุมขวาจอเมื่อกี้ไหมมุมขวาล่างอ่ะ อันนั้นคือเวลาในโลกจริงๆ ตีหนึ่ง โอ้ยตีหนึ่งนี่ถือว่า ยังไม่ดึกมากนะ เดี๋ยวจบงานวันนี้แล้วเดี๋ยว เราขายของ ไอ้พวกของเก่าที่ ถอดออกจากเครื่องลูกค้าเดี๋ยวเราเอาไปขายให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอยู่ไปนานๆมันจะสับสนของใหม่ของเก่า มันก็ไม่สับสนหรอกเพราะมันมีบอกอะแต่ว่า มันแค่รกอะ มันรก inventory อะ โอเคเสร็จทุกงานแล้ววันนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ16 จิกมาที่ ไม่มี โอเคสั่งแรมก่อน16 จิก ครับ ชึบ ไป เอาละ ใส่แรม ต่อสายตรง เดี๋ยวลองต่อแค่ ใส่การ์ดจอกับไอ้นี่ดู ต่อแค่ปลั๊กการ์ดจอกับ power แต่มันรู้สึกมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเล่นแล้วมันไอเนี่ย ที่ผมเล่นแล้วมันแบบมันบอกว่าให้ แบบว่าอะไรนะ ไม่ได้เสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดอะ นี่ไง no keyboard เห็นไหม error no keyboard งงใจเลยว่าทำไมกูต้อง เชื่อมให้ครบทุกสาย เอาละ เมนบอร์ด ชืบ แล้วก็ส่งมอบเลย เดี๋ยวเราขายของก่อนดีกว่า ไหนดูซิมีอะไรเก่าๆบ้าง อันนี้0 บาทอะมาทำอะไร อันนี้3 ดอล3 ดอลเลยเหรอ แค่นั้นอ่ะ อันนี้รวมเป็น30 ดอล เยอะนะ8 ดอล เยอะอยู่นะ แค่ขายของแค่เนี้ย เอ้ย โหได้เกือบ30เอ้ย ได้เกือบ70 ดอลปะ แค่ขายของเก่าลูกค้าได้เกือบ60 ดอล ต้องเลเวล5ถึงจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เกือบทุกอย่างเลยนะ เอ้ย เราเวล3แล้วนี่ นี่ไงล่ะ เราเวล3แล้วทำโต๊ะได้แล้ว โอเค ก็ถ้าคลิปนี้ได้ผลตอบรับเป็นไปในทางบวกก็อาจจะมี part 2 part 3ตามมาเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในการ see you.